นี่นะคะวัดบรมวงศ์นะคะ ที่อยู่ใกล้กับ Ayodhara Village นะคะ ลงสะพานมาก็เลี้ยวขวามือเลยค่ะ แล้วก็เข้าวัดเลยนะคะ เราพาเข้าไปดูนะคะ พระอุโบสถนะคะ ของวัดนะคะ กว้างใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ มีพระนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงนั้นเป็นหอระฆังนะคะ หอระฆัง ก็ถือว่าเป็นวัดหลวงนะคะ ที่มีความสำคัญนะคะ เจดีย์นะคะ สวยนะคะ มีพระอะไรบ้างนะ ใครรู้บอกแอดหน่อยนะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ตรงนี้นะคะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ องค์พระเจดีย์ตรงนี้นะคะ นี่ไม่ได้บอกอะไรบ้างนะคะ น่าจะเป็นทางศาสนาพราหมณ์นะคะ คาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ เจดีย์นะคะ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเทพอะไรบ้างนะคะ องค์ไหนบ้างเหมือนกันนะคะ แต่สวยงามนะคะ สวยงามนะคะ นี่นะคะ ประวัตินะคะ พระวัดบรมวงศ์นะคะ เป็นพระอารามหลวงที่รัชกาลที่5นะคะ เสด็จถึง9วาระนะคะ เสด็จถวายผ้าพระกฐิน8วาระ แล้วก็ผูกพันธสีมาอีกวาระนะคะ สักการะนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แห่งชีวิตนะคะ พร้อมความสำเร็จอย่างสูงส่งครบ9ครั้ง จะสำเร็จอย่างสูงสุด ถ้ามาที่นี่ถึง9ครั้งนะคะ จะพบความสำเร็จอย่างสูงสุดนะคะ วัดนี้นะคะ เป็นพระอารามหลวงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้ามาที่นี่นะคะ มาแวะมาชมนะคะ มาไหว้พระนะคะ ที่วัดนี้ได้นะคะ บรมวงศ์นะคะ อยู่หลังพระเนียดคล้องช้างเข้ามานะคะ ข้างในนะคะ อยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้ๆกันนะคะ กับ Ayodhara Village นะคะ แล้วพบกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ